บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คำพูดของเย่เฉินทำให้เฟยซานไห่และเฟยซูบินตกใจจนหน้าซีด พวกเขาเดาได้คร่าวๆว่าเฟยห่าวหยางน่าจะก่ออาชญากรรมไว้แน่ๆ แต่ความรู้ความเข้าใจของทั้งคู่มีจำกัดมาก เพราะพวกเขาไม่เคยคิดว่าเฟยห่าวหยางเพิ่งเรียนจบไม่นาน จะไปทำอะไรหนักหนาสาหัสในช่วงอายุแค่นี้ได้ เมื่อได้ยินน้ำเสียงที่โกรธจัดของเย่เฉิน ดูเหมือนว่าเฟยห่าวหยางน่าจะมีซากศพที่ถูกเขาฆาตกรรมมากมายอยู่ในมือ เรื่องนี้ทำให้ทั้งสองคนหวาดกลัวในทันที เฟยซานไห่รีบพูดว่า คุณเย่ เรื่องของห่าวหยางฉันไม่ค่อยรู้เรื่องมากนักอีกทั้งไม่เคยได้ยินสิ่งที่คุณเย่พูดเลยนะครับ และ คือ เฟยซานไห่พูดพลางมองไปที่เฟยซูบินที่อยู่ข้างๆโดยไม่รู้ตัวในใจก็ดิ้นรนอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงพูดอย่างจริงจังว่า คืองี้ พูดก็พูดสำหรับห่าวหยางคนนี้เนี่ย ฉันไม่ได้อบรมเป็นการส่วนตัว นับตั้งแต่เขายังเป็นเด็กจนโตมาถึงป่านนี้ ฉันไม่ได้มีส่วนร่วมในการอบรมมันมากนัก เพราะส่วนใหญ่เป็นพ่อของมันเฟยซูบินคนนี้ที่คอยสั่งสอนอบรม ทันทีที่ได้ยินเช่นนี้เฟยซูบินก็สั่นสะท้านไปด้วยความกลัว เขานึกไม่ถึงว่าพ่อจะยังจำความแค้นตอนมื้อเที่ยงได้ และเขาก็ไม่ลืมที่จะโยนความผิดมาให้ตัวเองเต็มๆ ดังนั้นเขาจึงพูดได้เพียงเสียงสั่นๆว่า คุณยะเย่ครับพูดตามตรงตั้งแต่ห่าวหยางเกิดมาฉันก็ไม่ค่อยมีเวลาอบรมสั่งสอนมันมากนัก พอถึงวัยเข้าเรียนก็ส่งเขาไปเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดของคนรวยทันที จนกระทั่งเขาอายุสิบสองขวบก็ไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอกแล้วไม่ค่อยได้กลับมาบ้าน ทำให้ฉันและภรรยาไม่ได้ใกล้ชิดอบรมสั่งสอนเขา คงเป็นเพราะสิ่งนี้แหละที่ทำให้เขาหยิ่งยโสขาดวินัยในตนเองนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ภรรยาของเฟยซูบินตื่นตระหนกทันทีและโพล่งออกมา ซูบิน คุณพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง คุณยังต้องการลากฉันไปเอี่ยวด้วยใช่ไหม เฟยซูบินรีบพูดว่า ไม่ไม่ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น สิ่งที่ฉันหมายถึงคือ เราสองคนกำลังละเลยวินัยในการสั่งสอนลูกๆจริงๆ เมื่อเห็นทั้งครอบครัวโยนความผิดให้กัน เย่เฉินก็เยาะเย้ย เนื่องจากครอบครัวเฟยของคุณชอบที่จะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ และโยนความผิดให้กันเองการอบรมจากรุ่นสู่รุ่นไม่มีเลยแย่มากๆ เป็นชนชั้นสูงซะเปล่าแต่ทำตัวเป็นกาฝากของสังคม ถ้าอย่างนั้นฉันจะหาคนมาคุมตระกูลเฟย จากนั้นมาดูกันสิว่าเขาจะไม่มีความรับผิดชอบเหมือนพวกคุณไหม ทันทีหลังจากนั้นเย่เฉินก็มองไปที่ว่านโพจุนพลางพูดว่า โพจุนนายไปพาคนเข้ามาได้ รับทราบครับคุณเย่ ว่านโพจุนหันหลังและเดินออกไป ไม่นานนักเขาก็ก้าวนำหน้าพร้อมกับด้านหลังมีอีกสามคน เดินตามว่านโพจุนมาอย่างเร่งรีบ เมื่อสมาชิกตระกูลเฟยรวมทั้งลูกหลานของพวกเขา เห็นคนทั้งสามอย่างชัดเจนการแสดงออกของพวกเขาก็ตกตะลึงในทันใด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เฟยซานไห่ยิ่งรู้สึกกลัวมากจนขาอ่อนแรงและทั้งตัวตนของเขาก็สั่นเทาราวกับว่าหนูได้พบกับแมวยังไงยังงั้น และทั้งสามคนนี้มีชายชราของตระกูลเฟย เฟยเจียนจง เฟยเค้กซินและบอดี้การ์ดส่วนตัวของผู้อาวุโสเฟย หยวนจือซู่ ตอนที่เฟยเจียนจงนั่งอยู่ในเฮลิคอปเตอร์เขารู้สึกตื่นเต้นมากแทบหายใจไม่ไหว ในที่สุดเขาก็รู้ว่าเหตุไฉนเย่เฉินจึงเรียกตัวเองและหลานสาวกลับจากมหาสมุทรอินเดียมายังนิวยอร์กโดยตรง กลับกลายเป็นว่าบรรดาลูกๆหลานๆของเขาเองที่ไปกวนส้นเท้าเย่เฉิน จนทำให้เย่เฉินขุ่นเคืองครั้งใหญ่ ทว่าสำหรับเขาแล้วมันคือสวรรค์จริงๆ ในใจเขาเคยคิดว่าชาตินี้คงไม่มีความหวังที่จะพลิกชีวิตตัวเองได้ เมื่อถูกลูกชายยึดอำนาจและไล่ตัวเองออกจากบัลลังก์จนกระทั่งต้องระหกระเหินอยู่ในต่างแดน แต่เขาก็นึกไม่ถึงว่าเย่เฉินจะให้โอกาสนี้แก่ตัวเองเพียงปลายนิ้วสัมผัสราวกับมือถือ ดังนั้นโดยธรรมชาติเขาจึงรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากแทบควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ทว่าเมื่อเขาเห็นเฟยซานไห่หัวใจที่กำลังตื่นเต้นก็พลันถูกแทนที่ด้วยความโกรธจัดทันที เขาจ้องไปที่เฟยซานไห่ด้วยสายตาแทบอยากกินเลือดกินเนื้อและโพล่งออกมาอย่างโกรธเคือง ไอ้สารเลว กูอุตส่าห์ทำให้มึงเกิดมาทำให้มึงมีชีวิตมึงเสียชาติเกิดเปล่าเปล่าสิ่งที่กูให้มึงมันเพลิดเพลินไม่เพียงพอหรือยังไง ความรุ่งโรจน์ความมั่งคั่งตลอดชีวิตที่มึงมีอยู่ มันทำให้มึงไม่มีความสุขใช่ไหม มึงกล้าดียังไง ที่แย่งชิงอำนาจของกูและต้องการชีวิตของกูด้วย ไอ้อัปรี บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เฟยซานไห่ตัวสั่นด้วยความกลัวสุดขีดพลางพูดตะกุกตะกักพระพ่อ พ่อท่านเข้าใจผิดแล้วครับ ผมไม่อยากแย่งชิงอำนาจพ่อนะและไม่ได้ต้องการชีวิตของพ่อด้วย ผมแค่หวังว่าตระกูลเฟยจะพัฒนาได้ต่อเนื่องมากกว่านี้ สาเหตุก็เพราะพ่อจะเอาเงินสองแสนล้านดอลลาร์เพื่อไปซื้อยาอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นภาระอันใหญ่หลวงต่อตระกูลเฟยโดยตรง ภาระเหรอ เฟยเจียนจงชี้ไปที่เขาด้วยความโกรธและถามว่า ไอ้เปรตฉันทุ่มเททำงานหนักทั้งชีวิตเพื่อตระกูลเฟยมาตลอด และทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลเฟยมันมาจากน้ำมือฉัน ตอนนี้กูแก่แล้ว และกูจะใช้เงินบ้างเพียงบางส่วนมึงมีสิทธิ์อะไรมาคัดค้านกู ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย เงินที่กูหามาทั้งชีวิตกูให้มึงใช้มันไม่เพียงพอหรือไง ในเวลานี้เฟยซานไห่พยายามอธิบายด้วยความตื่นตระหนกพระพ่อ ใช่ว่าผมไม่มีความสุข ผมแค่ ผมแค่ไม่อยากให้พ่อถูกคนอื่นหลอก พ่อบอกว่าต้องการซื้อยาวิเศษมันวิเศษแบบไหนมันไม่มีหรอกเม็ดยาที่ว่าไอ้นั่นมันหลอกลวงชัดๆทำไมมันถึงจะมีค่ามากมายขนาดนั้น ไอ้ปากเสีย เฟยเจียนจงกัดฟันกรอด ไอ้ซานไห่แกรู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของยาวิเศษนั่น เขาคือคุณเย่คนนี้ ทันทีที่สิ้นเสียงเฟยซานไห่ก็ตกใจมากแทบสติแตก บ้าไปแล้วยาวิเศษนั่นกลับกลายเป็นของเย่เฉินซะงั้น ทำไมกูถึงซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนี้วะเนี่ย นี่มันเหมือนกับการด่าเย่เฉินเต็มๆไม่ใช่หรอกเหรอ ทันทีที่คิดได้เขาก็รีบคุกเข่าลงกับพื้นตบหน้าตัวเองพลางกล่าวกับเย่เฉินว่า คุณเย่ฉะฉันขอโทษฉันไม่รู้ว่ายาวิเศษนี้เป็นของคุณ ถ้าฉันรู้ว่ามันเป็นของคุณฉันจะไม่พูดเช่นนี้และยินยอมให้พ่อจ่ายโดยไม่คัดค้าน เย่เฉินมองเขาอย่างเย็นชา หุบปาก ตบหน้าตัวเองต่อไปอย่าหยุด เฟยซานไห่ไม่กล้าพูดไร้สาระเขาทำได้เพียงตบหน้าตัวเองต่อไป เฟยเจียนจงเยาะเย้ยและคิดกับตัวเองว่า ไอ้ลูกนอกคอกคนนี้ทำให้เย่เฉินขุ่นเคืองใหญ่หลวงนักมึงคงไม่ได้ตายดีแน่ ดูเหมือนว่าการกลับมาครั้งนี้ตระกูลเฟยคงอยู่ในมือของฉันแน่นอน ในเวลานี้เฟยซานไห่ตบหน้าตัวเองจนแก้มช้ำบวมเป่งแล้ว แต่เย่เฉินไม่สั่งให้หยุดเขาทำได้เพียงมองไปที่เฟยเจียนจงพลางขอร้อง พ่อครับ โปรดคุยกับคุณเย่ให้ผมหยุดด้วยครับพ่อ เมื่อเห็นลูกชายพบจุดจบเช่นนี้เฟยเจียนจงไม่เพียงแต่ไม่รู้สึกทุกข์ใดๆเลย แต่ความโกรธยังคงเพิ่มขึ้นและความเกลียดชังในใจได้ถึงขีดสุดแล้ว เขาชี้ไปที่เฟยซานไห่ทันทีและพูดอย่างเย็นชาว่า แกยังมีหน้ามาเรียกฉันว่าพ่ออีกหรือ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะซานไห่นับจากวันนี้เป็นต้นไปความรักระหว่างลูกกับพ่อถูกตัดขาดแล้ว ในเวลานี้เย่เฉินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ท่านผู้อาวุโส อย่าเพิ่งรีบร้อนพูดอย่างไร้เยื่อใยขนาดนั้น ถึงแม้ลูกๆหลานหลานตระกูลเฟยของคุณจะโง่เขลาสกปรกโสโครกน่ารังเกียจเพียงใดคุณก็เป็นอีกคนที่ไม่อบรมสั่งสอน ด้วยน้ำเสียงนี้ของเย่เฉินทำให้เฟยเจียนจงสะดุ้งทันทีและถามอย่างรวดเร็วด้วยความเคารพ คุณเย่ครับไม่ทราบว่าไอ้ลูกนอกคอกคนนี้ทำอะไรให้คุณเย่ขุ่นเคืองใจเหรอครับ ได้โปรดชี้แจงแถลงไขให้ชัดเจนได้ไหมครับ ฉันจะจัดการกับมันอย่างยุติธรรมและจะไม่มีครั้งต่อไปแน่ เฟยเค้กซินผู้ซึ่งยังไม่ได้พูดอะไรถอนหายใจทันทีเมื่อได้ยินสิ่งนี้ คุณปู่ ช่างใจร้อนเกินไปแล้ว คุณเย่ยังไม่ได้บอกว่าให้ปู่คืนสู่บัลลังก์ซะหน่อย แค่นี้ยังดูไม่ออกคำพูดของคุณเย่ตอนนี้เหมือนการเล่นเกมคำศัพท์ หากเป็นแบบนี้จะไม่ส่งผลดีอย่างแน่นอน ตามที่เฟยเค้กซินคาดไว้เมื่อเย่เฉินได้ยินคำนี้เขาก็ขมวดคิ้วและถามเฟยเจียนจงทันทีว่า อะไรนะ คุณจะจัดการกับมันอย่างยุติธรรมอย่างนั้นเหรอ ทำไมคุณถึงคิดว่าตัวเองมีอำนาจที่จะจัดการอย่างยุติธรรม อย่าลืมว่าตอนนี้คุณไม่ได้เป็นผู้นำตระกูลเฟย หลังจากนั้นเย่เฉินยกนิ้วชี้ไปที่เฟยซานไห่ แล้วพูดเบาๆ คุณต้องรู้ว่าผู้นำคนปัจจุบันของตระกูลเฟยคือเขา จากคำพูดเบาๆของเย่เฉินทว่าในหูของเฟยเจียนจงก็ราวได้ยินเสียงระเบิดจนเขาอึ้งอยู่พักหนึ่ง เดิมทีในวันนี้เขาคิดว่าเย่เฉินจะช่วยเขาคืนตำแหน่งผู้นำตระกูลเฟยอย่างแน่นอน แต่เขานึกไม่ถึงว่าเขาจะพ่ายแพ้ด้วยคำพูดนี้ของตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจ นี่มันไม่ใช่ตัวฉันเองเผลอยิงเท้าตัวเองไม่ใช่หรือ ดังนั้นเขาจึงรีบพูดด้วยความกลัวทันทีด้วยใจจริงว่า คุณเย่คุณพูดถูกฉันหุนหันไปหน่อย หลังจากพูดจบเขาก็รีบเสริมอย่างรวดเร็วว่า คุณเย่ถ้าตัวฉันรวมไปถึงลูกหลานของตระกูลเฟยทำผิดและทำให้คุณเย่ขุ่นเคืองคุณสามารถลงโทษฉันได้เลย และถ้าหลานชายของฉันทำผิดไม่ว่าจะเป็นพ่อของเขาปู่ของเขารวมถึงปู่ทวดอย่างฉัน ล้วนมีความผิดที่ไม่ได้อบรมสั่งสอนเขา ในครอบครัวเฟยใครก็ตามที่ทำผิดต่อคุณเย่ความรับผิดชอบทั้งหมดแน่นอนเป็นฉันที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉันยินดีที่จะยอมรับการลงโทษทั้งหมดครับ เมื่อเย่เฉินได้ยินสิ่งนี้เขาก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจและกล่าวว่า ดีมาก ในเมื่อคุณพูดอย่างนั้นฉันก็จะแสดงบางอย่างให้พวกคุณดู หลังจากดูแล้วฉันอยากจะฟังคำอธิบายจากคุณและจะดูว่าคุณมีแผนยังไงที่จะจัดการกับมัน